สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ร้านรถไถรถเกี่ยวมือสองของคูโบต้านะคะ จังหวัดสุรินทร์ค่ะ ร้านโหเฮงแทรคเตอร์สุรินทร์นะคะ อัปเดตนะคะ ลูกค้า วันนี้นะคะ วันที่ 25 พฤษภาคมนะคะ 2568 นะคะ กับเซลล์พลอยร้านโหเฮงค่ะนะคะ โซนนี้นะคะ ลูกค้าจะเป็นโซนรถเงินสดนะคะ แทรกเตอร์มือสองนะคะ โซนเงินสดนะคะ ขายผ่านธกสนะคะ รับลูกค้ายื่นกู้ธกสนะคะ ขายสดนะคะค่ะ เริ่มที่คันแรกนะคะ L47 นะคะ ลูกค้า 47 แรงม้าค่ะ คันนี้นะคะ เป็นตัว SP ค่ะ ปี 58 นะคะ เครื่องเกียร์เดิมนะคะ ลูกค้าทางร้านเอามาเก็บสีคานให้นะคะ สีท่อนบนนะคะ เดิมๆนะคะ เครื่องเกียร์เดิมเอาไปใช้งานได้เลย พร้อมอุปกรณ์ใบมีดด้านหน้านะคะ ผ่านหลังราคาอยู่ที่ 380,000 บาทนะคะ ท่านใดสนใจมาดูรถมาทดลองขับได้ค่ะ ร้านเปิดทุกวันนะคะ ลูกค้าวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลย คันต่อไป L50 ค่ะ คันนี้เป็นตัว DT นะคะ ปี 63 ค่ะ ราคาอยู่ที่ 430,000 บาทนะคะ ด้านหน้าผานหลังนะคะ ลูกค้าเครื่องเกียร์เดิมสีเดิมๆนะคะ มาทดลองขับฟังเสียงเครื่องยนต์ได้เลยสำหรับรถเงินสดนะคะ ลูกค้าซื้อสดลดได้อีกค่ะ ราคาคุยกันได้นะคะ เชิญได้เลยค่ะ เรียนเชิญเข้ามาดูรถได้นะคะ คันต่อไปคันนี้ 50 SP นะคะ เป็นตัว Special นะคะ รุ่นใหม่รุ่นครบรอบ 45 ปีคูโบต้าค่ะ คันนี้ปี 66 นะคะ สภาพสวยนะคะ ลูกค้าเครื่องเกียร์เดิมค่ะ สีเดิม ราคาอยู่ที่ 550,000 บาทนะคะ 550,000 นะคะ ด้านหน้าผานหลังเอาไปใช้งานได้เลยสำหรับราคานะคะ ลูกค้าต่อรองได้คุยกันได้นะคะ มีเล่มเอกสารพร้อมชุดโอนครบนะคะ พร้อมจัดส่งถึงหน้าบ้านเลย สนใจรุ่นไหนนะคะ สอบถามเพิ่มเติมมาได้ค่ะ คันต่อไปนะคะ B24 แรงนะคะ คันนี้ 2440S นะคะคูโบต้ามือ 2 สภาพสวยนะคะ เหมือนใหม่เลย รถปี 67 นะคะ คันนี้ 108 ชั่วโมงเท่านั้นค่ะ ลูกค้า การใช้งานน้อยมากนะคะ สภาพเดิม เดิมๆทุกจุดเลยนะคะ ราคาคันนี้อยู่ที่ 269,000 บาทค่ะ ลูกค้า 269,000 บาทนะคะ ตัวรถนะคะ และโครงกันอ้อยแบบนี้เลย สภาพสวยมากนะคะ 95% ได้เลย สนใจแวะมาชมรถได้ค่ะ 40 แรง คันนี้ปี 64 นะคะ ลูกค้า SP ปี 64 นะคะ ด้านหน้าผ่านหลังค่ะ 390,000 บาทนะคะ สนใจแวะมาชมรถได้ค่ะ เครื่องเกียร์ยังเดิมนะคะ สีเดิม L32 นะคะ ลูกค้าคันนี้ปี 66 200 ชั่วโมงค่ะ รถปี 66 นะคะ ราคาอยู่ที่ 350,000 บาทนะคะ ด้านหน้าผ่านหลังค่ะ สภาพใหม่เลยนะคะ การใช้งานน้อยเลขไมล์แท้ทุกคันนะคะ ลูกค้าสีเดิมนะคะ สีเดิมๆนะคะ 40 SP คันนี้ปี 65 ค่ะ ลูกค้า ราคา 420,000 บาทนะคะ ด้านหน้าผ่านหลัง เครื่องเกียร์เดิมนะคะ สีเดิมๆ ไม่มีจุดรั่วซึมนะคะ ลูกค้ารถของทางร้านนะคะ คัดเกรดมาอย่างดีค่ะ สนใจนะคะ สอบถามเพิ่มเติมกันเข้ามาได้นะคะ เบอร์โทร 4576273 นะคะ เซลล์พลอยร้านโหเฮงแทรคเตอร์ค่ะ ร้านเปิดทุกวันเลยลูกค้าร้านโหเฮงแทรคเตอร์นะคะ ตั้งอยู่ตำบลกระเทียมอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ติดถนน 24 นะคะ เส้นโชคชัยเดชอุดมค่ะ ยินดีให้คำปรึกษานะคะ ลูกค้าผ่านไปผ่านมานะคะ อยากชมนะคะ อยากแวะนะคะ ทดลองขับฟังเสียงเครื่องยนต์ได้เลยค่ะ ร้านเปิดทุกวันค่ะ ยินดีให้บริการนะคะ